เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันนั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉันมีเธอ เวลาที่เธอเงียบเหงาข้างในเศร้ากว่านั้น ฉันมองเห็นเธอ เวลาเมื่อยามเธอยิ้มข้างในยิ่งกว่านั้น มันมากเกินใครจะเจอ ไม่มีสักคนรู้จักเธอ แต่ฉันรู้ดี เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันนั้น
ครับผมกลับมาพบกับผมในช่วงนี้นะครับก็เป็นการแข่งขันนะครับนัดกลางสัปดาห์นะครับระหว่าง BGFC นะครับพบกับ เอส ซี จี สมุทรสงครามนะครับเป็นวันพุธที่ ยี่สิบแปด นะครับกรกฎาคมนะครับก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ป้ายอัฒจันทร์ อาร์ หนึ่ง แล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปชมเกมทางด้านบนนะครับแต่ก่อนจะพาแฟนๆไปชมเกมครับผมมีกฎสามข้อนะครับที่เป็นกฎหลักของแฟนบอลเรามาแนะนำนะครับ กฎข้อแรกนะครับห้ามสูบบุหรี่นะครับ Don't smoke นะครับข้อที่สองครับไม่ขว้างสิ่งของนะครับไม่ว่าจะเป็นขวดแก้วน้ำนะครับหรือว่าถุงอะไรต่างๆห้ามขว้างขว้างปาลงไปนะครับ ข้อสามนะครับให้เชียร์กันอย่างสุภาพนะครับไม่มีการแจกกล้วยหรือว่าพูดคำหยาบใดๆนะครับในการเชียร์นะครับนี่เป็นกฎง่ายๆนะครับสามข้อหวังว่าแฟนๆ บี จี ของเราคงทำได้กันอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมฟุตบอลกันแล้วกันนะครับเกมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ แล้วผมตอนนี้เกมจบไปแล้วนะครับครึ่งแรกนะครับเป็นบางกอกกล๊าส เอฟ ซี นะครับนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับก็เป็นการทำประตูของศูนย์หน้าผิวสีนะครับแต่เป็นตัวเก่านะไม่ใช่ตัวใหม่นะครับเป็นอาจายี่นะครับยิงเข้าไปนะครับตอนนี้ผมอยู่ข้างล่างครับลงมาข้างล่างมาหาซื้อน้ำกินดับกระหายซะหน่อยนะครับเมื่อกี้ตีกลองมาเหนื่อยมาก เห็นได้ว่าครับแฟนๆของเราครับ หลั่งไหลกันลงมาซื้อของมากมายทีเดียวนะครับก็หวังว่าจะตุนนะครับกำลังตุนเสบียงไว้สำหรับเชียร์ข้างหลังนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตัวไปซื้อน้ำดื่มก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันในครึ่งหลังครับ
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. Whoa, whoa, whoa,
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
ไฟไหล หมายเลขสามสิบ ปวินวัฒน์บุญยงเข้า
เขาชื่อบิ๊กครับเขาชื่อบิ๊ก
ปาตู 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 ปาตู
ครับผมตอนนี้เกมในสนามจบลงไปแล้วนะครับก็เป็นชัยชนะของ BGFC นะครับชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ สามลูกเราได้ประตูมาจากอาจารย์ยี่นะครับ วีรพงศ์แล้วก็ลูกจุดโทษของชาตรีฉิมทะเลนะครับ แล้วก็เราก็โดนตอนแรกโดนไล่เป็น สองหนึ่ง ก่อนนะครับแล้วก็เป็น สามหนึ่ง นะครับก็ ลงอกไปนะครับตอนนี้เก็บสามแต้มได้แล้วสักทีนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตามลงไปที่สะพานดีกว่าผมเชื่อว่าวันนี้แฟนๆต้องอยู่รอที่สะพานกันเยอะแน่เลย